Drive.
I've seen a lot of change. Never be.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel jekdiy นะครับนี้นะครับผมได้บอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธมาใหม่ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น D50 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยใช้งาน D10 OK ไปนะครับ เห็นว่าบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นบอร์ดรุ่นที่ปรับปรุงจาก D10 นะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับ ก็จะมีสายไฟ AC นะฮะ รีโมทคอนโทรลครับ มีฐานแถมมาด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็สายไฟ DC นะครับไว้ต่อกับแบตนะฮะก็จะมีสายลำโพงนะครับมา2เส้นนะครับ ยาวประมาณฟุตกว่านะครับตัวนี้ เพราะว่ารุ่น D10 OK นะจะไม่มีสายลำโพงมา2เส้นนะครับ จะมีมาเส้นเดียวนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นบอร์ดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวแนะนำชื่อของเขาก่อนนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Opticon D50 Audio Hi-Fi นะครับ Bass Power นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบหน้าตากับ D10 OK ของผมนะครับ ผมก็มีอยู่ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็เคยลงตู้หลายบอร์ดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นเวอร์ชันของ D10 OK นะครับ จะขนาดจะน่าจะเท่ากันนะครับขนาดจะเท่ากันนะครับ แต่ว่าการสกรีนการทำรูปลักษณ์จะอัปเกรดมาใหม่นะครับ นี่นะฮะจะมีความแตกต่างกันอยู่ตรงปุ่มนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันบางอย่างนะฮะนี่นะครับครับสำหรับสายไฟ AC ก็จะขนาด2คูณ 0.75 square มิลนะครับ ความยาวของสายก็เมตรกับอีก10เซนนะครับ รีโมทคอนโทรลเขาจะมีฐานแถมมาด้วยนะครับฐาน3โวลต์เขาจะมีแถบป้องกันนะครับ ไม่ให้ฐานหมดนะครับ แล้วก็สายไฟ AC นะครับ ก็ยาวประมาณ20เซนนะครับ21เซนสายลำโพง2เส้นก็27เซนนะครับ สายลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำไปทีละจุดนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ซ้ายมือนะฮะเป็นไมโครโฟนนะครับ เป็นแจ็คไมค์1ไมค์2นะครับ ตัวนี้จะเป็น Input นะครับ ส่วน Input นะครับ สัญญาณ LR นะครับ เข้าในจุดนี้นะฮะ จุดต่อมานะครับก็จะเป็นจุดเสียบ USB นะฮะสำหรับไฟ USB ที่บอร์ดนี้รองรับก็รองรับไฟ lossless นะครับ ถือว่าเป็นไฟคุณภาพสูงนะครับ จากจุด SD card แล้วนะครับ ก็จะมาเป็นจุด สาย Input แบบ fiber optic นะฮะเป็น สัญญาณใยแก้วนำแสงนะครับ ที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็ถือว่าเป็นก็จะเป็นฟังก์ชันเด่นขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะครับ LED ของ D50 นะครับจะเป็นแบบชิปนะครับ แต่ว่าของ D10 จะเป็นแบบนี้นะฮะ LED แบบนี้นะครับ ครับตัวต่อไปก็จะเป็น DC Power Switch นะครับ ใช้ตัดต่อไฟ DC นะครับ ในส่วนของ D10 นี่เขาจะเป็นสวิตช์ LED light นะครับ on off นะครับ จะคนละ ฟังก์ชันกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะตัดต่อไฟ DC นะครับ ต่อไปเป็นสวิตช์ เปิดปิด power 220 โวลต์นะครับ แล้วก็ แจ็ค AC 220 โวลต์ครับ ใช้ไฟบ้าน อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็ค DC จากไฟจากแบตนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับเบสนะฮะ เป็น VR ปรับเบสนะครับ อันนี้ก็จะปรับเสียงแหลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Master Volume นะครับ ปรับทั้งหมดของบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมี Volume ไมค์มีตัวเดียวนะครับ Volume ไมค์ตัวนี้จะคุมทั้ง2แจ็คนะครับ ไมค์1ไมค์2นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Echo นะครับ Echo ตัวหนึ่งนะครับ ครับมาดูวงจรด้านหลังนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่บอร์ด power นะครับ ในส่วนของบอร์ด power ก็จะมี switching power supply ที่เป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ จากไฟบ้านนะครับ switching มาเป็นไฟกระแสตรงนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงภาคขยายแล้วก็ภาค input USB แล้วก็ Bluetooth นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีส่วนคล้ายกัน จะต่างแค่ตรงนี้จะไม่มีพอร์ตที่เป็น LED นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น IC ภาคขยายนะครับ จะมีความคล้ายกันนะครับสำหรับบอร์ดเมนบอร์ดข้างล่างนะครับ ส่วนเมนบอร์ดข้างบนนะครับ การวางตำแหน่งในจุดของ บลูทูธนะครับ แล้วก็เป็นไฟ regulate 5 โวลต์นี่จะต่างกันนะครับ เพราะว่าของ D10 นะครับ เขาจะวางอุปกรณ์ไว้ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ แต่ D50 เขาจะวางอุปกรณ์ไว้ด้านล่างนะครับ เวลาเราทำการตรวจเช็ค ถ้าเราจะไม่แกะออกมา เราจะวัดไฟตรงจุดนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วความต่างของ การปรับปรุงของบอร์ดนะครับ ของเขาจะ บอร์ดบลูทูธนี่จะต่างกันนะครับ สังเกตว่า IC ตัวนี้นะครับ จะเป็น IC รุ่นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก 2 ด้านนะครับ แล้วก็มีคริสตัลที่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าของรุ่นใหม่นะครับของ D50 นะครับเขาจะมี IC ที่เป็น4ด้านเลยนะครับนี่นะฮะ IC ตัวใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็คริสตัลก็จะเป็นแบบ4ขานะครับ นี่นะครับ รวมๆก็จะมีความต่างกันในส่วนของ บลูทูธนะครับแต่บอร์ดนี้หรือว่า D10OK นะครับ จะเป็นแบบ mono นะฮะตัวนี้จะเป็นแบบ mono ก็จะใช้ขับพวก mid low นะครับตัวนี้จะ mid เป็น mid low ก็คือ กลางต่ำนะครับตัวนี้ อาจจะไม่ใช่เป็น ต่อลำโพง sub จ๋าไปเลยนะครับอาจจะเน้นเสียงกลางต่ำนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแหลมนะครับกลางแหลมนะครับ
การต่อสายก็ง่ายมากนะครับ
ใช้สายที่เขาแถมมานะนี่ครับ นี่ครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ
การต่อใช้งานก็ไม่ได้ต่างจาก D10OK นะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูอุปกรณ์ภายในนะครับ อันนี้คือสายอากาศนะครับผมลืมแนะนำไปสายอากาศวิทยุนะครับ นี่ก็คือ ชุดบลูทูธนะครับตัวนี้จะเป็นชุดบลูทูธ IC ก็จะต่างกันนะครับทั้ง ชิป IC และก็ตัวคริสตัลนะครับอันนี้เป็นบลูทูธนะฮะ นี่นะครับด้านบนอันนี้เป็น IC Regulate นะครับ L7805 นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้ แล้วก็ IC ภาคขยาย จะไม่มีเบอร์เหมือนกันนะครับ
ครับจากการที่หาข้อมูลมานะฮะ IC ที่เป็นตัวถังแบบนี้นะครับ จะเป็น IC ภาคขยาย คลาส D นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ CSC 8210 นะครับเป็นเบอร์ที่ มีหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับจะเป็น IC 15 วัตต์ 8 โอห์มนะครับ15 วัตต์ที่ 8 โอห์มและก็ถ้า 30 วัตต์นี้จะเป็น ลำโพง 4 โอห์มนะครับ ไฟเลี้ยงก็ตั้งแต่ 8 โวลต์จนถึง 16 โวลต์นะครับ กำลังวัตต์ที่ระบุในสเปค IC นะฮะก็จะเป็นวัตต์ RMS นะครับ ผมจะขึ้นสเปค จากที่รายละเอียดสินค้านะครับ ซึ่งสเปคของเขานะครับเขาจะระบุเป็นวัตต์ PMPO นะฮะ แต่จากสเปคของกำลังวัตต์ของ IC ก็จะอยู่ที่ 15 วัตต์ RMS นะครับก็ถือว่าเป็นการนำเสนอทางการค้านะครับของเขานะฮะซึ่งจะบอกเป็นกำลังวัตต์อีกแบบหนึ่งนะครับ
สำหรับความแตกต่างระหว่างอุปกรณ์ในบอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาทำการทดสอบกันนะครับ ลำโพงที่ผมจะนำมาทดสอบนะครับ ลำโพงเสียง mid low นะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพง8นิ้วนะฮะ ผมใช้ตู้ sub ของ ตู้ sub MRZ นะฮะจะใช้เฉพาะลำโพงนะครับกับตู้ในการทดสอบนะครับตัวนี้จะอยู่ที่150วัตต์4โอห์มนะครับ เป็นลำโพง sub นะฮะ
สำหรับลำโพงกลางแหลมนะครับผมใช้ลำโพง วัตต์รวม 75 โอห์มนะครับ กลาง 4 นิ้วแล้วก็แหลม 3 นิ้วนะครับ ขนาด 4 โอห์มเหมือนกันนะครับ
ซ็อกเก็ตสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นลำโพงเสียงเบสนะครับ แล้วก็ซ็อกเก็ต สีขาวนะครับ ก็จะเป็นลำโพงเสียงกลางแหลมนะฮะ ก็ต่อเหมือนกับ D10 โอเคนะครับ ครับผมจะเริ่มต้นการทดสอบด้วยไฟ AC ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กไฟ 220 โวลต์แล้วก็ทดสอบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทดสอบไฟ DC ในขั้นตอนต่อไปนะฮะ โอเค จะมีเสียงกระตุกอยู่ที่หนึ่งนะฮะที่ลำโพง
The Bluetooth device is ready to pair.
จะเห็นว่า LED จะกระพริบนะฮะ LED ที่ผมแนะนำตอนแรกนะครับ ตอนนี้จะเป็น LED ชิปนะฮะ มาดูที่รีโมทนะครับ กดโหมดก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ
Line in.
Line in นะครับนี่นะฮะ
FM tuner.
กับ FM
Optical in.
Optical ตัวนี้นะฮะ Optical in นะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
เดี๋ยวลองไมค์ก่อน ลองไมค์หนึ่งก่อนนะครับ ผมใช้ไมค์ตัวนี้นะครับในการทดสอบ ทดสอบทดสอบ1 2 3ทดสอบทดสอบ1 2 3เดี๋ยวมาลอง Echo นะครับ ทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบ ทดสอบ Optical D50 Audio Hi-Fi Bass Power Amp ทดสอบเพิ่ม Echo ทดสอบทดสอบ1 2 3ทดสอบทดสอบ1 2 3เดี๋ยวมาดูไมค์2กันนะครับ เดี๋ยวมาดูไมค์2นะฮะ เบา ทดสอบ ทดสอบทดสอบ1 2ทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบทดสอบ1 2 3 test ทดสอบทดสอบ1 2 3 test เป็นการทดสอบไมค์2ของ Optical D50 Audio Hi-Fi ก็จะสามารถที่จะเพิ่ม Echo ลด Echo ได้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็ลด Echo นะครับ จะต่าง กับ D10 อยู่นะครับเพราะว่า D10 ถ้าเกิดว่าเราลด Echo นะครับบางทียังมีเสียง Echo ติดอยู่นะครับ ก็ถือว่าปรับปรุงจาก D10 นะครับ ทดสอบ ไมค์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไมค์ก็ถือว่าใช้ได้โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ช่อง USB นี่จะ รองรับไฟ lossless เลยนะครับ ไฟล์คุณภาพนะครับ ตัวนี้ผมลอง MP3 นะครับ
Play by USB drive.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same,
สำหรับฟังก์ชันนี้เสียบเข้าไปก็จะเล่นเลยนะฮะ
but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
เดี๋ยวมาลองบลูทูธกันนะครับ ก็จะกดเป็นโหมดจากรีโมทเลยนะฮะ
Line in. FM tuner. Optical in. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
นี่นะฮะ ชื่ออุปกรณ์ก็จะเป็น DA102 นะครับ ครับหลังจากที่ทำการทดสอบโดยการใช้ไฟ 220 โวลต์เป็นแหล่งจ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้จากแบตเตอรี่นะครับเป็นไฟ DC เป็นแหล่งจ่ายนะฮะ ก็จากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์ตัวนี้นะครับแต่ผม boost ขึ้นมานะฮะเป็น 19 โวลต์นะครับ boost ขึ้นมาเป็น 19.6 นะฮะ เพราะว่าอย่างรุ่น D10 นะฮะผมเคยเช็คไฟแล้วนะครับเวลาไฟ switching แปลงขึ้นมาแล้วก็จะได้อยู่ประมาณ 19 โวลต์นะฮะผมก็เลย boost ขึ้นเป็น 19 เหมือนไฟ บ้านเลยนะฮะ ครับมาทดสอบเลยนะฮะป้อนไฟเลยนะครับ สวิตช์นะครับ
By USB drive.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be.
ครับหลังจากที่ทำการทดสอบแล้วนะครับ ทั้งใช้ไฟ AC กระแสสลับแล้วก็ใช้ไฟ DC นะครับ
สำหรับจุดเด่นของบอร์ดนี้นะครับ เรื่องการปรับปรุงเกี่ยวกับเพลทนะฮะแล้วก็ปุ่มปรับต่างๆนะครับก็ถือว่าดูดีมีเกรดนะฮะ ส่วนการใช้งานนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ การใช้งานไมค์นะครับ
คุณภาพเสียงก็ ถือว่าผ่านนะครับตามราคาของบอร์ดนะฮะและก็ในส่วนหนึ่งก็คือเสียงฮัมจะไม่มีนะครับเพราะว่าบอร์ด D10 เนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้ บางบอร์ดจะมีเสียงฮัมนะครับ และก็เสียง Echo บางทีลดเสียงแล้วก็ยังติด Echo อยู่นะครับสำหรับเสียงไมค์นะฮะ
สำหรับการเล่นไฟล์ USB นะครับก็ให้เสียงมาเต็มนะครับขนาดว่าผมใช้ไฟล์ MP3 นะครับในการทดสอบถ้าเกิดว่าเราใช้เพลงไฟล์ lossless นะครับก็น่าจะให้เสียงที่มีคุณภาพดีกว่านี้นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อบลูทูธก็ถือว่าเชื่อมต่อง่ายนะครับเสียงก็มาครบเหมือนกันนะครับกับ USB นะฮะแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือ สวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟ DC นะฮะเพราะว่าบอร์ดก่อนหน้านี้บอร์ด D10 จะไม่มีสวิตช์ ตัดต่อไฟ DC นะฮะเขาก็เลยทำมานะครับโดยยกเลิกสวิตช์ light นะครับออกไปนะฮะ กลับมาพูดถึงข้อด้อยนะครับ สำหรับบอร์ดนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบกับบอร์ดD20 นะครับก็การกำลังในการขับนะครับอาจจะน้อยกว่านะครับ เพราะว่าเร่ง สุดนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ D20 นะครับเขาจะอัดได้แรงกว่านี้นะฮะแต่จะเด่นทางคุณภาพของรายละเอียดเสียงมากกว่านะครับในด้านของกำลังขับแรงสายโหดก็บอร์ดนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเรามองในส่วนของงบประมาณนะครับบอร์ดราคาประมาณนี้นะครับราคาไม่แพงแล้วก็รูปลักษณ์ ภายนอกนะครับเพจแล้วก็ปุ่มปรับต่างๆก็ดูดีผมก็ว่าเป็นบอร์ดที่น่าใช้บอร์ดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม สนใจนะครับที่จะ สั่งมาใช้งานนะครับก็ ลิงก์นะครับตรงคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับก็ลอง ไปเลือกดูได้นะครับทั้งใน Lazada และก็ Shopee นะครับครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลที่จะสั่งบอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธมาใช้งานนะครับซึ่งการทดสอบและก็การรีวิวนะครับเป็นมุมมองของผมนะครับ และก็ประกอบการตัดสินใจในการฟังเสียงและก็ดูวิธีการทดสอบนะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel jekdiy ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ